สวัสดีค่ะ ช่องแม่อ้อยพาดูค่ะมื้อนี้พามาเข้าสวนค่ะ พามาชมสวนบักสีดาค่ะ สวนฝรั่งจ้า นี่ค่ะกำลังสิได้เก็บเลยเด้ค่ะ ผลผลิตของแม่อ้อย เริ่ม เริ่มห่อแล้วค่ะ เริ่มห่อแล้ว แม่อ้อยสิพายางชมนะคะ หลังจากคลิปที่แม่อ้อยลงไป ประมาณสี่ห้าเดือนค่ะ นี่ก็ผ่านไป เริ่มสิได้ห่อแล้วค่ะ นี่ดอกของมัน เสียงธรรมชาติเด้ค่ะ สูบน้ำใส่ข้าวแรงคือหยังค่ะ ทางบ้านแม่อ้อย นี่ค่ะฝรั่งได้เดือน โอ้ได้ปี ได้ปี ปลูกเดือนพฤษภาไหมคะ พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา ได้ปีสามเดือนสี่เดือนนี่แหละค่ะ นี่จ้ะ ต้นได้สมบูรณ์ก็ได้ห่อนี่ก็สิเป็นรุ่นสองเลยค่ะ รุ่นสองนี่ก็คือแม่อ้อยปลูกแล้วมันตายรุ่นแรกก็เลยเอามาเอามาสามค่ะ นี่สิเป็นรุ่นแรกค่ะ ถ้ามันสมบูรณ์ ต้นมันก็สิแข็งแรง ต้นก็สิเจริญเติบโตไวค่ะ จ้ะ กำลังสิเป็นดอก ดอกฝรั่งจ้า เพื่อนบ้านค่ะ ไปสอนนี่ดอกค่ะพี่น้อง ต้นนี่ตะห่อกะหลายแล้วดอกกะกำลังสิหลายคือกันค่ะ ฝรั่งสิออกตลอดปีเด้ค่ะ ถ้าเราตัดกิ่งหรือว่ารู้ใจมัน มันก็สิออกให้เรากินได้ตลอดปีเลยค่ะ ทางนี้แม่อ้อยห่อบ่ทันสุดเด้ค่ะนี่ ห่อรอบสอง นี่หน่วยของมันค่ะ รอบแรกผ่านไป รอบสองก็สิบ่ทันได้ฮอดจ้ะนี่ แถวนี้แม่อ้อยสิบ่ทันฮอดค่ะ เพราะมันยังมีหน่วยพอห่อแล้ว การห่อก็ต้องห่อทอเงินเหรียญห้าเด้ค่ะ ถ้าใหญ่กว่านั้นมันสิด่างสิลายไหมคะ บางต้นก็ตายค่ะนี่ บ่มี ปีหน้าเขาสิหามาปลูก แซมค่ะแม่อ้อยสิ ตอนกิ่งก่อนค่ะ นี่บ่ทันได้ห่อค่ะ มื้อแลง อาจจะเป็นตอนเย็นของวันนี้ ถ้าสากกว่านี้เดี๋ยวมันไล่ค่ะ นี่ค่ะ ดกดกพี่น้อง นี่ค่ะ พอห่อแล้ว มันสิออกเป็นต้นสีเหลืองๆจักหน่อยค่ะ เพราะว่าพื้นที่ของแม่อ้อย สิเป็น บ่ได้อยู่ที่ราบสูงอีหลีค่ะ เวลาฝนตกมาช่วงหนึ่งมันฝนตกเร่งๆค่ะ แล้วก็เฮ็ดให้ เฮ็ดให้ดิน ดิน เฮ็ดให้ดินแฉะไหมคะ เฮ็ดให้ดินแฉะก็เลยเฮ็ดให้ต้นเหลืองไปนำค่ะ แต่ว่า บักสีดานี่สิเป็นพืชที่ ที่ทนน้ำค่ะ แม่อ้อยก็เลยกล้าปลูกค่ะ แต่ว่าก็บ่แม่นอยู่ที่ต่ำอีหลีค่ะ แล้วก็บ่ได้อยู่ที่สูงก็ สามารถระบายน้ำได้ทันอยู่ค่ะ ค่ะ มื้อสองมื้อก็ ก็ได้ค่ะสีดา มื้อสองมื้อในการ น้ำขังอยู่ก็บ่เป็นหยังค่ะ ค่ะ ฝรั่ง ความหวังค่ะนี่ความหวัง ดอกก็กำลังค่ะ โอ้เป็นหน่วยแล้วก็มี นี่ค่ะ มันมีหลายหุ่นค่ะ มันมีหลายรุ่น เป็นดอกอยู่ก็มีค่ะ เป็นหน่วยก็มีค่ะ ห่อแล้วก็มี นี่แหละค่ะ ฝรั่งคุณสมบัติของมันค่ะ มันจะเป็นดอกเรื่อยๆ หลังจากห่อไปแล้วก็สิประมาณ เดือนกว่าๆค่ะ สี่สิบห้ามื้อห้าสิบมื้อ ก็เริ่มที่ได้เก็บแล้วค่ะ พี่น้อง ก็เห็นบ่ค่ะ แม่อ้อยก็ใส่น้ำ สายน้ำหยดเด้ค่ะ สายน้ำหยด หน้านี้บ่ได้ บ่ได้เปิดปานใดค่ะ เพราะว่าค่ะ ก็ฝนตกอยู่ โอ้ ห้อยหมามาขวดแหย่ค่ะ มันลักเข้ามาแต่ยามใดน้อนี่เนาะ มีประมาณอยู่สองร้อยกว่าต้นนี่ล่ะค่ะ นี่ก็สิเป็นรุ่นที่สองที่แม่อ้อยห่อค่ะ ต้นใดแข็งแรงต้นใดสมบูรณ์ก็ได้ห่อค่ะ ต้นน้อยๆก็มี หลุมที่ตายอยู่ก็มีคือกันค่ะ บ่ได้หามาปลูกค่ะ ช่วงว่างหันมันแล้งหลายก็เลยบ่กล้าปลูก พองแดด นี่ค่ะ ต้นใดสมบูรณ์ก็หลายค่ะ พี่น้อง มองไปรอบๆก็เป็นดีดีใจอยู่ค่ะ ดีใจสิได้เห็นผลผลิตของเขาของน้อง ดีใจสิได้เห็นผลผลิตของสีดา ของพืชที่เจ้าของปลูกค่ะ ค่ะ คลิปนี้แม่อ้อยก็ขอจบเพียงเท่านี้เด้อค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของแม่อ้อยในเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ